ตอนนี้เรากำลังหมุนเพื่อ เอ้าตัวอ้าวไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังหมุนเพื่อรอตัวเช็คให้มันครบสาม สามแถวนะ เพราะว่าเราจะอ่าดูซิว่าซองแดงมันจะ อ้าวเพื่อนๆ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันในช่องกิ๊งก๊องแก๋วอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเว็บของ Joker Family นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมในค่ายนี้นะคะ eBet Gaming นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะพาไปเล่นเกมอะไร โอเคค่ะ เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ Tree of Fortune หรือว่าต้นไม้แห่งโชคลาภนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะโอเคค่ะ เรามาเริ่มเกมกันแล้วนะคะ เริ่มหมุนแล้วนะ เราเล่นกันอยู่ที่เบ็ดละหกสิบ แล้วเราก็มีทุนในวันนี้อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท เกมนี้นะ ต้นไม้แห่งโชคลาภนะ อ่า มันจะมีตัวซองแดงนะคะ คล้ายๆตัวซองอั่งเปาตัวนี้นะ ถ้าเราหมุนได้เนี่ย มันจะขึ้นไปสะสมอยู่บนต้นไม้นะ เนี่ย ขึ้นไปสามซองแล้วมันจะมีตัวตัวเช็คตัวนี้นะคะ ที่เหมือนเป็นตัวเขย่าโทรศัพท์ ตัวนี้มันจะเป็นเอ่อฟีเจอร์โบนัสนะ คล้ายๆตัวหมุนฟรีสปินนั่นแหละค่ะก็หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้อ้าว ได้ซองแดงไปสะสมข้างบนอีกแล้ว อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเช็คครบสามตัวเลยอ้าว ได้ตัวตัว วาย กับซองแดงนะคะ ชนะไปสองร้อย ซองแดงกำลังเบ่งบานนะ อ้าว สะสมขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ซองแดงของเรา ตอนนี้เรากำลังหมุนเพื่อ เอ้าตัวอ้าวไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังหมุนเพื่อรอตัวเช็คให้มันครบสาม สามแถวนะ เพราะว่าเราจะอ่าดูซิว่าซองแดงมันจะ อ้าวเพื่อนๆ ตัวเช็คมาไหมมา อ่าได้ตัวเช็คแล้วนะคะ เข้าเกมโบนัสแล้ว เขาบอกว่ามาเขย่าต้นไม้กันเลย อ่ะ เราก็เริ่มกดตัวเช็คเพื่อเขย่าต้นไม้นะ ได้มาร้อยหกสิบก่อนนะ เขย่าต้นไม้กันอีกสิ อ่ะ แล้วก็เขย่า แตะที่ห่อทองคำเพื่อเปิดเผยรางวัล ให้เลือกสาม อ่ะ เราเลือกไปก่อนหนึ่งรอบนะ อ้าว ซองนี้ได้สองพัน เลือกอีกซองหนึ่ง ซองนี้ได้ร้อยหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเหลือเลือกอีกซองหนึ่ง ซองนี้ก็ได้อีกมาอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรามาดูเงินรางวัลรวมกันทั้งหมด อ่า สามพันสองร้อยหกสิบ รับรางวัลเรียบร้อย โอเคค่ะ ก็ใครสนใจเล่นเกมเดียวกับเรานะคะ ต้นไม้ให้โชคตัวนี้นะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องกิ๊งก๊องแก้วกันด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ